ที่ ต่อเธอเหลือเกิน
อะไรอะ
หมอผี มันจับตัวน้องพลอยไป
โอ้โหชีวิต อะไรของแกเนี่ยดูถ้วยอย่างควายเนี่ยไปซื้อรถอย่างแมวเลยนั่งก็ไม่ได้ดูดินั่งอย่างนี้เลยมันมาหาหรือยังไงโอ้ อะไรของแกก็ไม่รู้ ลากมาเข้าข้างในจะนั่งดูหัวหมา โอ้ อะไรวะไม่รู้ทั่วรถเล็กรถเล็กมากเลย นั่งก็ไม่ค่อยได้ไม่ถนัดโอ้ชีวิตเรา
พี่มาร์ค
เร็ว
พี่มาร์ค
ไปเถอะไป จะดื้อมาก็หัวอย่างงูนะ
ที่ไหนอะพี่มาร์คปล่อยพลอยนะ
อย่าให้เขาเสียงดังเลยแล้ว
พี่มาร์คปล่อยพลอยนะ
ไปเถอะนะ
ปล่อย
เฮ้ย
บอกให้ปล่อยไง
อย่าดื้อนะเฮ้ยอย่าดิ้นได้ไหม
พี่มาร์ค
เฮ้ย อย่าดิ้นนะ
เอาตัวมันมัดไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
มัดเลยเหรอ
มันต้องมัดสิวะ ให้มันไว้
ไม่เอา พี่มาร์ค
ไปเถอะนะอย่าดื้อนะ
เฮ้ยไม่เอาพี่มาร์คปล่อยนะ
อยู่เฉยๆแป๊บเดียว
ไม่ปล่อย โอ๊ย พี่มาร์คทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อาจารย์ เราเลิกกันเถอะ
ไม่ฉันไม่อยากเลิก
เฮ้ยไม่ใช่เราเลิกทำแบบนี้กันเถอะ
นี่แค่เป็นคนที่สั่งเองไม่ใช่เหรอ ฮะ
มันไม่ดีนะอาจารย์
พี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์ค
สวยเหลือเกินคุณนะครับ
ไป
เฮ้ย
ไอ้บ้าไอ้
ข้าถีบฉันเหรอฮะ
ไป
อย่าเล่นมุกนี่กับผมนะ
ทำไม
อะไร ฮะ แค่เป็นใครทำไมหงุดหงิดงี่เง่ามากเลยรู้ไหม
ไอ้ดำ ไอ้อีกาไอ้ดำ
หยุด จะว่ายังไงก็ได้แต่อย่าว่าฉันดำ ประเทศผม เป็นคนขาวที่สุดรู้ไหมหล่อด้วยแต่มันนั่งด่าดำดำดำ
ขาวที่สุดในประเทศตายเลยไอ้ดำ ไอ้ ดำ
เป็นไงเสร็จแท้เสร็จไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูมานี่นี่ว่า
ใช่สิกุมารเห็นเป็นนางกวักไง
เดี๋ย ไป ย่า แค่หลุดออกจากข้างจงจำของข้าได้ยังไง
มันเรื่องของข้า ข้าจะมาเอาของของข้าคืน
อยากได้อีนี่ใช่ไหม ใช่ไหม แต่อยากได้ โอ้ย นี่ มาเอาสิ เจอข้าแน่ยิบก็ นี่เองฮะ นี่เป็นของราคา
พี่ตาม พี่ตาม
นี่ใครนี่ใครอยู่นี่เองอ่ะ ให้อยู่เลยนี่นี่ ไหนวะ
อยู่นี่
ใครอยู่นี่เองอ่ะแล้วจะถอนถอนถอน เฮ้ย มันเป็นอะไรของมันวะ นี่แค่เขาไม่โหลดฉันไอ้เหี้ยเอาเหี้ยมันไปเลย ไปไหนของมันวะ อยู่ไหน บอกมาแล้วมึงอยู่ไหน นี่แค่เขาไม่โหลดฉันไอ้เหี้ยเอาเหี้ยมันไปเลยฮะ มันอยู่ไหนของมันวะ
อยู่นี่
มันอยู่ไหน
อยู่นี่
นี่ไปข้างบนเหรอถามจะให้เจอแน่
ขึ้นไปทำไมข้างบนนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นว่าจะขึ้นทำไมวะ
อยู่ข้างล่าง
ฮะ นี่เราจับแกให้ได้เลย
แล้วจะลงไปทำไมข้างล่างอีกแล้วอยู่ข้างบน
อย่าเล่นมุกแบบนี้กับผมนะครับ ไม่ยอม
แล้วจะขึ้นไปทำไมอีกอ่ะบอกแล้วว่าผมอยู่ข้างล่าง
อย่าเล่นมุกแบบนี้กับผมผมกลัวความสูง รอดูดิ เด็กบ้าอะไรเนี่ย ให้ผมหายใจมันงูเห่าเลย บอกว่าจ้าแค่ข้าไม่รอโอ้ย เจ้า โอ้ยชีวิต
เหนื่อยไหมล่ะ
ก็เหนื่อยดิเฮ้ยใครที่ไม่เหนื่อยอะ
ทำไมไม่ใช้เวทมนต์แล้ว
ก็ผมก็คิดอย่างนั้นว่าต้องใช้เนี่ยก็ใช้ไปเป็นยังไงมันต้องใช้ให้ได้เลยก็ เฮ้ย ฮะ อยู่ไหนวะ ฮะ
ที่จริงมันต้องเสียบอย่างนี้นี่
ไอ้เด็กคนนี้จะเล่นมุกของเนี่ย หายตัวอีกแล้ว อย่าให้เจอนะ ถ้าเจอนะแสนค่าแน่
พี่ตั้ม พี่ตั้ม พี่มาร์คพี่มาร์ค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันบ้าเลยเนี่ยเฮ้ย ออกไป
ไอ้มาร์ค
พี่ตั้ม ตั้มเป็นไงบ้างครับ
เลือกแต่